ห่วงกล้องหน้าดูเลย
ดูดูดูเขาจับปลาแล้วนะ
ห่วงกล้องหน้าดูเลย
แม่เอิบเอ้ยแม่เอิบอยู่ไหนมารับปลาจากข้าไปเก็บหน่อย วันนี้ดวงดีจับปลาได้แต่ตัวใหญ่ๆมาเยอะแยะเลย อยู่นี่จ้ากลับมาแล้วเหรอตาแช่มเอ้ย โอ้โห ตาแช่มปลาตัวโตๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวฉันจะเอาไปตากแดดเก็บไว้กินวันหลังมั่งดีกว่า นี่แม่อิ่มวันนี้มีอะไรกินมั่งฉันหิวแล้วนะ ไปยกมาให้ฉันกินหน่อยนะ กับข้าวมาแล้วจ้า
โอ้ยหันหลังให้ผู้ชมว่ะ
อะไรนะ ปลาเผาปลาทอดต้มปลา เมื่อวานก็กินแต่ปลาอาทิตย์ก่อนก็กินปลาเดือนนี้ก็กินปลาวันก่อนกินข้าวกับปลาปลาปลาดูสิเนี่ยกินจนตัวฉันจะขึ้นเกล็ดแล้วเนี่ยอีกหน่อยฉันไม่ต้องหายใจด้วยเหงือกหรอกหรือ แกจะบ่นทำไมเนี่ยมีอะไรให้แกกินดีถมไปแล้วว่าแต่ข้านึกอะไรออกแล้วล่ะ
นี่ได้ตังค์มา